ลีโอ ลีโอ <laughs> อืม อืม เอ๊ะ ทำอะไร หืม
เอ๊ะ
เฮ้ย
น้ำใจ
ได้คือขังเนาะ
โอ้แม่บอกซิวๆ เดี๋ยวโกบนะ โกบถ้วยนะ โกบผ้าขาวนะ
เอ๊ะ เฮ้ย ก็
ลีโอ โอ้ โอ้ พี่
จากใดมึง ตัวมันหูมุ้ยน้อย
มันบ่ฮู้แล้ว มันเปิด
เปิด
อย่าไป มากินข้าวเลย อย่าไป
เฮ้ย จุ๊บ
ครับ ครับ แล้ววันนี้ทำกินอะไร
แม่โดนไหม
เออ เออ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย
หาบอก โอ้ย ก่อนเลยนะ
7 เดือนนะคะ ลีโอ 7 เดือนแล้ว นิสัยเปลี่ยนแล้ว ผมยาวแล้วบ่เป็นทางแล้วบ่ผมนะ แม่ยังมันอมด้วยแม่ เตี้ยกับเตี้ย เตี้ยสั้นๆ ยังไงวุ้นนะลูกคุณเนาะ เอา น้องลมเนอะ <laughs> หนูเป็นอะไร หนูไปโดนตัวไหนมาเนี่ยลูก
แง่แง่แง่ ผมจะบ้งจะไล่หัว
อ่า
แง่แง่แง่
อย่าบินอยู่ มาจนมา
ดีใจเยอะไอ้ โอ้ เมื่อยเลยเนาะ
พอเลยมั้งครับ
โอ้ ไก่มาแล้ว
อ๋อ บ่เก็บ รูดถังรูดยาว
ฮะ
รูดยาว สีเขียวแล้วมันมาทางนี้ มันทางปากเป็นแผล วันนี้อาจจะได้ไปสกลอีกรอบหนึ่ง น้าเบาดัง ใช่ดูออกอยู่ อ้าว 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 อีโอ อีโอ บักดำมาหาแล้ว บักดำมาหาแล้ว
เอาได้ไหม เชื่อมันไหม
นั่ง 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 นั่ง
มึงเจียวหานี่
นั่ง นั่ง
อ้าว มึงก็อาบเร็ว
นั่ง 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 นั่ง
เอาเล็บแนวสีอันนั้นมาสีก็ได้ด้วย
นั่ง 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 นั่ง
แขว จุบแขว อุ้ย 2 นาทีแล้วหมู่นี่นะ คือหึงได้นะ พอ บังคับ ให้มันเล่นเอง มึงอย่าบังคับมัน ไปไม่เป็นหนัง นี่นะ มันขี่หลังนะ หาตายไปมี หาจนถ่ายปลามีรูปเบิ่งได้นี่ เจ มันเป็นบังคับ มันบ่คือมันธรรมชาติ
เว้นไว้ดีๆ ลูก
จับเลย ลีโอเล่นกับอาวเจมส์ บ่ให้มันนั่ง บ่มันนั่งสิถ่ายรูปให้ ให้มัน 1 นาทีก่อนเด้อ ค่อยวางเด้อ อีโอ อีโอ เอานี่ให้น้องเล่นนะ ยาสีฟันนะ
นี่ผักบูด เอา
เล่นเฉยๆ อย่าอมนะลูกนะ
เออ วิลูกเจ้า
มันกินนมหลาย มันเลยลื้อเด้ มันนอนบ่ได้เพราะหยัง มันท้องมันกินมาอันนี้นะมันปวด อ้าว ถ่ายรูปเบาๆ บ่นี่ โยกให้มันยิ้มหน่อยไหม มันก็บ่ส่ายหัวคือตอนนั้นวะ ถ้าภาพส่ายหัวนะ ลีโอเล่นกับคุณยาย ฝนตกไฟดับ ให้มันส่ายหัวนะจริง เออ เออ
อายุ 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 อะจะจึงจึงจะจึง อะยุยยุยยุยอะยุยยุยยุยอะยุยยุยยุย
โอ้ย อีเบลร้องเพลงบ่เป็นบ่
เอาให้กุ้งเลย โอ้ จะรับ
โยทำอะไรวะ ถ่ายไว้ดูนะลูกนะ พอโตขึ้นหนูก็จะได้ดูรูปหนูนะ เล่นกับคุณยาย
<laughs>
กัดก็บ่ได้ เจ็บแข้วขนาดเลย
โอ้โห จะลั่น
1 นาทีละ นีโอ ทำอะไร ทำอะไรลูก เอ็งขี้ดิ เด็กน้อยตื่นมาอะไรแต่เช้า ตื่นมาตี 3 ตื่นมาทำอะไรไม่รู้เด็กเนี่ย เด็กน้อยสินธนาเนี่ย แม่น่ะเมื่อย ต้องมานั่งเฝ้านี่ ง่วงนอนเด้